วันนี้นะคะเรามาดูสารสกัดตัว Top นะคะจาก P80 Natural Essence กันค่ะนะคะ ตัวแรกที่คุณจะพูดนะคะก็คือนะคะ GABA นะคะ ตัวนี้เนาะ GABA นะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็หลับสบายค่ะนะคะ รวมไปถึงยังช่วยให้กล้ามเนื้อนะคะทำงานเป็นปกติค่ะนะคะ ตัวนี้ เขาเรียกว่า เทคโนโลยีของ Five Bioactive Compound ค่ะ ตัวนี้นะคะทานไปแล้วผ่อนคลายหลับสบายนะคะ หลับลึกหลับดีแบบมีความสุขค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนะคะ การนอนหลับนะคะ การปวดเมื่อยนะคะออฟฟิศซินโดรมค่ะนะคะ ปรับความดันให้เป็นปกติค่ะ ตอบโจทย์ผู้สูงอายุนะคะ วัยกลางคนนะคะ คนที่นอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะตี 2ยังไม่หลับตี 3ยังไม่หลับตัวนี้นะคะ เอาไปไว้ที่บ้านเถอะค่ะ รับรองว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ P80 นะคะ ของดีที่คุณต้องลองเดี๋ยวนี้ค่ะ